สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาชมข่าวส่วนภูมิภาคกับสำนักข่าว BMC TV ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ รายงานข่าวโดยคุณประวัติ วิธิเตชะยศกุล ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดอำนาจเจริญครับ ในรายการประวัติถนัดเลาะท่องเที่ยวทั่วไทยครับ วันนี้ครับก็จะพาท่านผู้ชมท่องเที่ยวมาที่ศูนย์ราชการอำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ นี่ ณ ห้องประชุมครับ อำเภอปทุมราชครับ กะได้ครับ มีการประชุมประจำเดือนตุลาคมครับ นำโดยครับนายอธิพงษ์ พงษ์สุวรรณครับ นายอำเภอปทุมราชวงศาครับ พร้อมกับครับหัวหน้าส่วนราชการบางส่วนก็จะมีครับผู้กำกับการ สภ.ปทุมราชวงศา มอบหมายให้ครับรองผู้กำกับการได้มาร่วมครับประชุมเพื่อว่าจะได้แจ้งข้อราชการเกี่ยวกับตำรวจให้กับผู้นำชุมชนพร้อมและก็หน่วยงานอื่นครับ โดยที่ผู้เข้าร่วมประชุมมื้อนี้ก็มีกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน มีสารวัตรกำนัน มีผู้ซอยผู้ใหญ่บ้าน และก็แพทย์ประจำตำบลครับ นี่ก็เป็นบุคลากรอยู่ในชุมชนครับ ผู้นำชุมชนเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงกันครับ วันนี้ก็มีข้อราชการอีกหลายครับ ข้อที่ได้นำมาแจ้งให้กับครับผู้นำชุมชนได้ทราบครับ โดยเฉพาะท่านครับนายอำเภอเพิ่นกะครับเป็นห่วงใยของพี่น้องประชาชนนี่ครับ กะเป็นประชาชนเฮาในช่วงนี้ก็ได้รับเงิน 10,000 บาทของครับรัฐบาล ก็ได้ติดตามดูแลครับผู้ที่มีสิทธิ์รับเงิน 10,000 กะครับบริการพี่น้องประชาชน และก็ครับอุทกภัยน้ำท่วมก็โชคดีครับ จังหวัดอำนาจเจริญเฮาน้ำบ่ท่วม <laughs> ครับ โดยเฉพาะครับอีกหนึ่งก็ได้ส่งกำลัง อส. แต่ละอำเภอร่วมกันจังหวัดครับ ขึ้นไปซอยพี่น้องภาคเหนือ ซอยพี่น้องภาคเหนือหลังจากน้ำลดแล้วครับ ก็ได้ครับฟื้นฟูสร้างบ้านครับ ปรับปรุงบ้านเรือนนั่นซอยครับ ที่ภาคเหนือได้กับสร้างความประทับใจให้กับพี่น้องชาวภาคเหนือเป็นอย่างยิ่ง นี่นะครับกับการดูแลสุขภาพในช่วงนี้ครับก็เป็นช่วงที่ใกล้จะออกพรรษาจารีตประเพณีบุญกฐินเนี่ย เพิ่นก็ได้ส่งเสริมในด้านครับบุญกฐินนี่ครับ ทางอำเภอเพิ่นก็มีครับได้ส่งเสริมหมุนเวียนเปลี่ยนไปครับ ปีนี้อาจจะเป็นตำบลนี้ ปีนี้อาจจะเป็นตำบลอื่น แบบนี้แหละครับ แล้วก็ครับในด้านการประชุมทุกครั้งครับ ก็จะมีครับหน่วยงานอื่นๆครับเข้ามาครับให้ความรู้ บ่ว่าจะเป็นทางสำนักงานประกันสังคมของจังหวัดอำนาจเจริญนี่ครับ เพิ่นก็มาให้ความรู้ในการออมเงิน ในการ ครับดูแลครับสวัสดิการโดยครับในอนาคต ในการปัจจุบัน คือเฮามีประกันสังคม เท่ากับเฮาออมเงินไว้ครับในการทำงานฮอด <coughs> ถึงอายุที่กำหนดไปก็จะได้เงินตอบแทนนี่ครับ ประกันสังคม การดูแลซ่อยเหลือรักษาพยาบาลก็มีครับ นี่ประกันสังคม บ่ว่าสิเป็นทั้งภาคเอกชนครับ ทางบริษัทภาคภูมิการเกษตร 003 จำกัดนี่ครับ เพิ่นกะการส่งเสริมทางการเกษตร สร้างรายได้ให้กับประชาชนนี่แหละครับ ก็สร้างความครับประทับใจให้กับผู้เข้าร่วมประชุมอย่างยิ่งนี่ครับ นี่คือการประชุมประจำเดือนครับของอำเภอปทุมราชวงศาก็มีหลายงานนะครับ มื้อนี้ครับกะเบิดเวลาครับท่านผู้ชมครับ ขอบพระคุณผู้ติดตามรายการชมข่าวครับ สวัสดีครับ